ค่ะ กล่าวรายงานค่ะ
กับเรียนกรรมในวันนี้ ผมนายณัฐพล ทิมมณฑา ผู้อำนวยการล้อมจังหวัดลำปาง และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปาง ในนามฝ่ายเลขานุการ ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์หมอกควันของจังหวัดลำปาง ประจำวันประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ จากและสิ่งเหลือใช้ทางการเกษตร การเผาขยะและการคมนาคมขนส่งเป็นต้นลำปางได้กำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน สั่งการและบูรณาการทุกภาคส่วนให้มีส่วนร่วมในการป้องกันก่อนเกิดเหตุและระดมทรัพยากรมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันของจังหวัดลำปางประกอบด้วยหนึ่งมาตรการเตรียมการตั้งแต่เดือนตุลาคมมาตรการรับมือซึ่งอยู่ในช่วงในเดือนมกราคมถึงการรณรงค์ในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินการตามมาตรการเตรียมการ เพื่อเน้นย้ำให้ป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน และแจ้งให้ทุกหน่วยงานรณรงค์ประชาส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และกระทบต่อสุขภาพประชาชนโดยรวม พื้นที่โดยทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม โดยการร่วมงานในวันนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุก
ท่านเจ้าหน้าที่บุคลากรของรวมถึงพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้พี่น้องเรามาร่วมกิจกรรม Kick Off ในวันนี้ในบูรณาการร่วมกันในการที่จะเผชิญกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ ซึ่งมันก็เป็นประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นวัฏจักรวงรอบทุกปี และเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งนะครับเป็นปัญหาระดับชาติ เป็นปัญหาที่สำคัญเป็นวาระแห่งจังหวัดลำปางของเราด้วยนะครับเรื่องของการเกิดไฟป่าหมอกควันแล้วก็ฝุ่นควันที่มันเป็นมลพิษต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องนี้เหมือนที่ท่านท่านอทสจได้กล่าวรายงานไปว่ามันมีความสำคัญและผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีผลกระทบที่เยอะแยะมากมายแล้วก็สู่วงกว้างเรื่องของไฟป่าหมอกควันแล้วก็ฝุ่นละอองที่เป็นพิษเนี่ยมันมีผลกระทบตั้งแต่ส่วนบุคคลขึ้นไปเรื่องของสุขภาพร่างกายได้รับผลกระทบแน่นอนพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าทุกเพศทุกวัยได้รับผลกระทบจากฝุ่นควันคุณภาพอากาศที่ไม่ปกติแน่นอนครับจะมากจะน้อยแตกต่างกันไปยิ่งลูกเด็กเล็กแดงยิ่งน่าเป็นห่วง มีความสำคัญมากนะครับเรื่องพวกนี้ สิ่งต่างๆที่มัน ไม่ ไม่ดีไม่งามเนี่ยมันเข้าไปในร่างกายเกิดปัญหากระทบกับสุขภาพ ต้องเสียเวลาค่าใช้จ่ายในการรักษาเยียวยา เสียเวลาในการไปทำมาหากิน นะครับมันเป็นผลกระทบส่วนบุคคลที่ มีสถิติตัวเลขชัดเจน นะครับในการรณรงค์ เพื่อที่จะป้องกัน ถ้าหากว่ามันตอนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างชัดเจน ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมก็เที่ยวจิตสำนึก ทุกภาคส่วนงาน เข้าใจถึงประเด็นปัญหาแล้วต้องมีคิดถึงทุกอย่างก็ ทุกอย่าง ทุกอย่างก็จะ
ขอเรียนขบวนบริเวณบริเวณด้านหลังเวทีนะคะ